สวัสดีครับผมสามร้อยเก้าสิบสี่มาแล้วครับ มาเก็บไข่กันดีกว่าครับผม มาดูกันว่าวันนี้จะได้กี่ฟองครับ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสามสิบเอ็ด สามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่ สามสิบห้าสามสิบหก สามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง สี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด สี่สิบเก้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าหกสิบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสาม หกสิบสี่หกสิบห้าหกสิบหก หกสิบเจ็ดหกสิบแปด หกสิบ เช้านี้ได้เจ็ดสิบแปดฟองครับผม ไว้เจอกันตอนเย็นครับ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเย็นครับผมเมื่อเช้าได้ไปเจ็ดสิบแปดฟองนะครับ มาดูกันว่าจะได้เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเก้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด โอเคครับผม วันนี้ได้แปดสิบเจ็ดฟองครับผม ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ